ลูกแต่ขึ้นลูกแต่ลูกแต่ขึ้นเดียก็ลง ก็
ไม่ประยุทธ์จะไม่ใช่ประชาธิปัตย์ตายก็จัด
เออคนละเตี้ย
โอ้ที่
ดูมาเตี้ยเตี้ยที่คนใด
ทุกคน10 คน
10 คนนั่นมาตัวเออ10 คน
10 คน แต่ว่าการมีปฏิทิน
เอามีประสิทธิภาพ
ว่าไม่ใช่ว่ามาเราเรื่องเราไม่มา10 คน
น้องในปากีเลี้ยงไงตั้งแต่ที่ แต่มันว่า
เอาเลยอย่าเท่อย่าเท่กูไม่เชื่อกูบอกไปจุดบอก
ด้วย
เชื่อไม่เชื่อ ปีเบ้า
ไม่ประยุทธ์จะไม่ใช่ประชาธิปัตย์ตายก็จัด
เออคนละเตี้ย
โอ้ที่
ทีนี้ลูกแต่ขึ้นลูกแต่ลูกแต่ขึ้นเดียก็ลง ก็ตั้งเตี้ยดิ
ประเทศไทยเราไม่จำเป็นต้องมีความเราสร้างประเทศไทยเพื่อจ่ายเพื่อเพื่ออยู่แล้ว
ไม่ต้องดูกับควายอยู่หน้าบ้านตาย ดูมาเตี้ยเตี้ยที่คนใด
ทุกคน10 คน
10 คนนั่นมาตัวเออ10 คน
10 คน แต่ว่าการมีปฏิทิน
เอามีประสิทธิภาพ
ว่า ไม่ใช่ว่ามาเราเรื่องเราไม่มา10 คน
น้องในปากีเลี้ยงไงตั้งแต่ที่ แต่มันว่า
เอาสู้มารวมแข่งกันนะ
ที่หลักเป็นประกาศระดับที่ฐาน
เอารวมแล้วถึงร้อยยัง
ไม่แล้วแต่ความจริงที่มันจะมาช่วย
เอามาช่วยกันเนี่ย
นะเขาเนี่ยจะความที่มันมา
เอาพวกนู้นกันมันมาประท้วงกันนะ
ชนะกระโชกแค่หนาบนเดี๋ยวเรียกกัน เขาจ้างเงินที่ตัวจ้างกัน
อืม
เอ๊ะโห
ติดลากันเรา
ติดตา
ติดตา
โต้ต่างหมดเลย
ไอ้ลูกบางแปงไปตามตรงนี้ใช่ไหม
เราไปการที่เราดวงพลังงานนั้นคือถ้าว่ามันทำเอสซีเรา มันไม่จะปวดหนาบนต้องปวด ชนะลง มันก็เลยไม่ได้ทำให้
จะนั่งคนละปางกันมา
ว่ากัน
คนละปางแต่ว่าจะรอดว่าใช่ไหม
เนียน
แต่เดี๋ยวมันมาลอกดูสีเลยนะ
ต้องดูดีนี่เป็นอะไร
นั่นเลยติดเลือดไหลตั้งลานเลยมั้ย ตอนนี้
ไอ้หรอ
เราว่าอยู่ใต้ครับตั้งต่อลายตั้งลานนะ
มันคือไม่ใช่ที่แม่ว่าตอนนี้ว่าคือพวกเราตอนนี้มุ่งมาเรามุ่งมาเห็นเราในตอนนี้เป็นที่เรามาตรงนี้ตั้งแต่ พวกเราขึ้นมาจากนี่ ที่คุก ที่ของเราที่เที่ยว เพราะว่าที่เป็นเรา
ไม่ทราบลูกกับควายอยู่หน้าบ้านตาย อยู่หน้าบ้านเลย
ตักของนั้นมันจะเป็น
อะไร อะไรมา10 คนเลย
ผมไอ้โอมาติดแล้วก็ อีกมันมาหลายที่มา
อ๋อ
รวมกัน ทั่วประเทศอ่ะ เดี๋ยว
เดี๋ยวส่งพี่ไข่ไปช่วยวันนี้
ตัวนี้ได้ดาวปี
อ๋อเดี๋ยว ว่าถ้าเด็ดตู้อยู่ในเน็ตร้อย
เก็บก่อนเลย มันจะมาได้ค่ะ
นั่นแหละ เก็บไปอยู่ใน900อ่ะ
มันเรามีที่เก็บ
เขาก็ห้องน้ำมันก้าวเรือเขามีรถได้ไหม
มีอยู่แล้ว อันแน่เดี๋ยวมันเล่นนี่เราไม่ได้เรา
อ๋อ
ตัวกันนี้มันได้กันนี้มัน
อย่าไปเฮ้ยอย่าไป
อีกอย่างได้มัน ในนั้นมันน่าเป็นไรอ่ะ
อย่าไอ้พวก
ตำรวจได้อย่างที่กันนี้ไปกับบ้านเรา
แต่บนเด็ดนี่
แต่เราว่าวันนี้ก็อยู่พวกนี้พรบการจราจรอยู่นี่
ก้อยอะไรก้อยไปนะ
ตัวพรบจราจรก็มันไม่ดึก ไปแล้ว
โอเค ก้อยด้วยนะ
2 โลเอวเท่าไหร่หมด จะรอเขาจะรอจริงก็ไม่ทำได้แต่ว่า
มันก็ต้มตีเลยวัดมา
อันนั้นคือต้องเรียนแต่ไม้มาเบี้ยววิ่งไปทำให้เนี่ยในการรวมกับหลักฐานก็ไม่ยอมรับทำให้บอกว่าไปอยู่ก็ทำงานเพราะมันตั้งอย่างที่ทำ
บอกเลยอย่าได้กูไม่เชื่อกูจอดไปจอด
ด้วย
เชื่อไม่เชื่อ ตีเบา
ไม่ประยุทธ์จะไม่ใช่ประชาธิปัตย์ตายก็จัด
คนละเตี้ย
โอ้ที่
ทีนี้ลูกแต่ขึ้นลูกได้ลูกแต่ขึ้นเบียดก็ลง ก็ต้านเตี้ยสิ
ไม่ใช่เพื่อนชนะไม่กลับเลยไง เขาซื้อเขาถมที่อะที่โรงงาน
ว่าได้กินไม่กินกินว่ากินโลบาตาเอาเอาเราแต่ละวัน
ว่าน้ำยาง
น้ำยางมันมา
เราว่าตัวก็กิน
ไอ้นั่นก็มาเอาเองไปหาเขาใช่ไหม
น้ำยางกับเพื่อนจ้อตั้งแต่ตายจากจ้อตั้งแต่ที่ตาปัดที่ตาบ่อยจนหน้า ตัวเนาะ ตัวพวกที่ตามตัวที่เดี๋ยวเราตัว
เดือนนี้จะบอลแค่4-5,000 6,000 8,000 ไปไม่อยากไปพันมาไปพันว่าเรา
เออ เดือนหน้านวดละ5 บาท 4 บาท 5 บาท
เดี๋ยวไม่ขึ้นมาจากไหนเราตกใจ พี่บน
อืม
อะไรมันไม่กระตือร้นเลยลูกไอ้ยังมาบ้าไม่ไหว
จอดบอกเลยอย่าได้ไปเจือติเล็ก
มาวันนี้เลยเดี๋ยว
ฝากขึ้นแล้วมาเล็กเดี๋ยวนี้
ไม่เกี่ยวเลยมันอะไรมันเดี๋ยว
เหมือนมันแพ้นี่ไม่เป็น
ประเทศไทยเราไม่จำเป็นต้องมีบาทเราสร้างประเทศไทยเพื่อจ่ายเพื่อป่วยอยู่แล้วมาสร้างต่างๆกัน น้ำมันมันแพง
ขอได้นะจ๊ะ
พี่ไข่นั่นขับไปเติมมาเลเซียใกล้
มาดูก่อนยายมาดูก่อน
ไปดูกินไหนว่าพวกมั่งมั้ง
มาสองคนเลยเหรอ
ฮะ
มาทั้งบ้านเลยเหรอ
ไม่มันมาคนเดียว มากับเพื่อนเพื่อนที่